ดูน้องปินนี่น้องปินกินนมแบบไม่ได้ใช้ขวดนมด้วยนะ เก่งกว่าพี่อองดินอีกอ่ะ กินนมแบบไม่ได้ใช้ขวดนมด้วยนะ สงสัยเขากินเพราะมันไหลหรือเปล่า มันไหลแล้วมันก็เลย
ไม่ไม่มันต้องดูด
ต้องดูด เอาเหรอ อุ้ย
เนี่ยแบบเนี้ยมันไม่ออก
ยื้อย้อยแล้วย้อยแล้ว อ๋อเหรอเหรอ
มันแค่เจาะรู
อ๋อ
มันตัดเป็นแบบสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ย
อุ้ยคิ้วขมวดเลยอ่ะคุณ คุณง่วงนอนใช่ไหมโอ้โอ้เอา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 
ต้องรูไหนอยู่ข้างบน รูด้านนี้อยู่ข้างบนเหรอ
ไม่กระดึบ
ตรงนี้สิ มันมีรูระบายอากาศ
อ๋อ
มันเป็นรูที่มันต้องดัน
หยาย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 
เดี๋ยวไปเอาหอยกาแล็กซี่มั่งดีกว่า